วันนี้จูนจะพาคุณผู้ชมมาชมกับรถโบราณและรถคลาสสิกแสนสวยที่ไอคอนสยามกัน โดยคุณหมอไก่นายแพทย์สมคนึงตันวรกุลจะพาเราไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอคะ
สวัสดีครับ ก็
อุ้ยมีรถสวยๆทั้งนั้นเลยอยากคุณหมอนะคะ ช่วยพาชมสักนิดนึง
หายากมากเลยนะโอกาสที่รถจะมารวมกันได้มากขนาดนี้
ค่ะ
สำหรับคันนี้นะครับ ก็เรียกว่าถ้าขโมยได้คันเดียวนะ ก็คันนี้แหละรวยเลย
คันนี้คือเป็นคันที่คุณหมออยากเก็บที่สุด
เป็น Mercedes-Benz นะครับ 300 SL ปีกนกนางนวลหรือ Gullwing
ค่ะ
แต่ก่อนนะเรามีตั้ง 9 คัน 10 คันนะในเมืองไทย แต่ตอนนี้โดนโลกอ่ะชาวโลกฝรั่งอ่ะล่ากลับไปบ้างแล้ว
อ๋
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ
มันก็จะเรียกว่าเป็นสมบัติของชาติ ซึ่งกำลัง จะสูญสิ้นไปนะครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันรักษา
อ่า
ความโดดเด่นของคันนี้ก็คือมันเป็นรถที่พิเศษมาก เราเรียกว่ามันเป็นซูเปอร์คาร์คันแรกหลังสงครามโลก
ค่ะ
เครื่องยนต์พลังสูงมากจากการใช้หัวฉีดตรงนะครับ ระบบของเครื่องบินรบเอามาติดตั้งในรถยนต์
อ๋อ
เสร็จแล้วก็ทั้งคันเบามาก คือเป็น sport-like ประตูปีกนกนางนวลเพราะว่าข้างๆของมันเนี่ยเป็นท่อโครงเหล็กสานทั้งคันเลยเพื่อหลบกติกา
ค่ะ
ในตอนนั้นมันเป็นเกิดขึ้นมาเป็นรถแข่งนะครับ ยุคนั้นไม่ยอมให้ใช้ประตูเปิดด้านข้างเพื่อความปลอดภัยเพราะฉะนั้นเขาก็เปิดด้านบน
อ่า ค่ะ ก็เป็นแบบกาวิงเปิดแบบปีกนกกันไปเลย
สวยมากคันนี้นี่เรียกว่าถ้าใครได้เห็นเนี่ยก็โชคดีมากเพราะเจ้าของห่วงมากห่วงกว่าลูกสาวอีก
อ่า ห่วงมากงั้นเราไปดูคันอื่นกันต่อค่ะ
ทางนี้ก็จะประกอบด้วยรถในกลุ่มที่เรียกว่าเป็น sport car นะครับ
มีชื่อว่าอะไรบ้างคะ
Alfa Giulia Spider นะครับ
อันนี้คือ Alfa Giulia Spider
แต่เรามักจะเรียกเขากันว่า Duetto นั่นแหละ เครื่อง
Duetto
1,600 หัวแหลมท้ายแหลมเหมือนตัวปลาหมึก
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น Mercedes เปิดประทุนฉายาก็คือ Pagoda นะครับเพราะว่า
ปาโกด้าอุ้ยมาจากสระบุรี
ทรงของหลังคาเนี่ยมันเป็นทรงเก๋งจีนก็คือเป็น Pagoda
อ๋อ
ด้านบนจะสอบเข้าหากัน 4 ด้านนะครับ
ค่ะ
แต่มันก็เป็นรถเบนซ์ ในซีรีส์ SL นั่นแหละ ออกแบบได้รูปร่างเนี่ยเป็นอิตาเลียนมากที่สุดละในกลุ่ม SL ทั้งหมด
อืม ค่ะหน้าเขากว้างมากเลยนะคะเนี่ย
ครับแล้วก็ไฟตั้ง
ค่ะอุ้ยแล้วคันนู้นล่ะคะมีหลังคาเปิดประทุนด้วย
คันนั้นก็เป็นเบนซ์ซึ่งมาก่อนรุ่น Pagoda นะครับแต่จะเป็นรุ่นที่เราเรียกว่า
ค่ะ
190 SL คือ SL เนี่ยมันจะเป็นหมวดรถที่ sport-like นะครับแต่ว่าบางคันก็ไม่ได้เป็น
ค่ะ
sport-like มากนักนะ ก็คือ
อืม
คันนี้เป็นตัวน้องนะครับ เปิดตัวคู่กับ Gullwing คันเมื่อกี้ MGTA
อันนี้เป็นสีเดิมหรือเปล่าคะ
เป็นสีในหมวดคล้ายเดิมแต่ว่าเพิ่งทำใหม่นะครับแต่ทำได้
ตัวกระจังหน้าก็เป็นสีเขียวด้วยเหรอคะสมัยนั้น
ใช่ครับ
โอ้
มันจะมีหมวดรถแข่งซึ่งกระจังหน้าจะเป็นรหัสเข้าหาว่าเป็นเครื่องยนต์ขนาดไหนคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีประวัติ ที่สิงคโปร์ก็มีสักคัน2คันแล้วที่ของไทยก็มีอยู่1คัน
อ๋อ อุ้ยน่าภาคภูมิใจจังเลย
คันนี้แทบจะเรียกว่าต้องไปหาดูในพิพิธภัณฑ์เท่านั้นแล้วนะครับ
ค่ะ
เป็นรถในยี่ห้อ Overland
โอเวอร์แลนด์
Overland นี่ตอนนี้สูญสิ้นไปแล้วเพราะว่าตราสิทธิ์นี้ไปอยู่กับ Willys นะครับ Jeep Willys แล้วตอนหลังก็ไปเป็นอเมริกันมอเตอร์เป็น AMC
ค่ะ
คันนี้เป็นรถแข่งจริงๆมาก่อนแข่งในสนามอินเดียนาโพลิส
แต่คันมันใหญ่พอสมควรเลยนะคะ
ยุคนั้นมันต้องใหญ่ไม่งั้นมันเครื่องยนต์ที่มันโตๆมันใส่ไม่ได้รถแข่งในยุคนั้นตัวใหญ่ทั้งนั้นจะต่างกับรถแข่งประจำวันใช้ประจำวันได้อย่าง
ค่ะ
TA เมื่อกี้นะครับ
โอ้คันนี้สุดจริงนะคะเนี่ยมีคันเดียว
BMW 503 Coupe นะครับ
ค่ะ
มีความโดดเด่นทางวิศวกรรมมากเพราะว่าใช้เครื่องยนต์ V8 จริงๆเครื่อง V8 เนี่ยเหนือกว่าเครื่อง 6 สูบในเกาวิงอีกนะครับเป็น
ค่ะ
V8 ซึ่งเป็นอลูมิเนียมทั้งคันทั้งเครื่องทั้งเสื้อเครื่องและฝาสูบ
ค่ะ
เป็นรถในกลุ่มที่เรียกว่าหรูหราเป็น GT 4ที่นั่งแท้ๆ
อ่า
XK 120คือใช้เครื่องที่ชื่อเครื่อง
ค่ะ
XK 120 นั่นคือเป้าหมายความเร็ว 120 ไมล์ต่อชั่วโมงซึ่ง
อ๋อ
ในตัวถังเบาพิเศษที่เป็นอลูมิเนียมของ
ค่ะ
XK 120 เนี่ยไปถึงความเร็วนั้นจริงๆซึ่งเร็วที่สุดในโลกนะครับ
โอ้นี่ทรงเหมือนเสือหมอบจริงๆนะ
ในปี 1954 อ่ะ
ค่ะ
ตัวสถิติโลกความเร็วแค่ 120 ไมล์ต่อชั่วโมงคือเร็วสุดในโลกแล้วนะ
โอ้ยคันนี้เหรอคะสุดยอดสมกับเป็นเสือหมอบจริงๆ
ใช่รูปร่างนี้ ตัวนี้มาถึงก็เป็นพัฒนาการขั้นถัดไปก็อาจจะเป็น
อันนี้มีเสือขึ้นมาใช่ไหมคะ
เราเรียกว่า Leaper
อ่า
Leaper ก็คือเสือเผ่นนะครับ
ค่ะ
เป็น XK 140มีหลังคาเราก็เรียกว่าเป็น Fixed Head Coupe
อ่า
ก็คือเป็นรุ่นน้องของ 120 ไอเซต้านะครับ
ค่ะ
ทำโดย BMW แต่ว่าจริงๆ คนออกแบบคือ ISO เป็นบริษัทตู้เย็นนะครับ
บริษัทตุ้ยออกคล้ายเหมือนกันนะคะเนี่ย
มันเปิดเป็นฝาตู้เย็น
เอาเปิดเหมือนตู้เย็นเหมือน
ใช้เครื่อง motorcycle
อ๋อเหรอคะ
คือยุคนั้นเนี่ย ยุโรปมันยับเยินจากสงครามโลกครั้งที่2มากเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานที่สร้างอะไรใหญ่ๆได้ใช้เหล็กแท่งใหญ่ๆได้ไม่มีนะครับก็ต้องใช้วัสดุที่หาได้
อ่า ค่ะ
อย่างทำตู้เย็นก็มาทำรถ
โอ้ยอันนี้กิ๊บเก๋มากเลย ชมรถกำลังเพลินๆเลยค่ะ คุณหมอแต่เสียดายเวลาหมดซะแล้วถ้าอยากจะชมอีกเนี่ยหาชมได้ที่ไหนบ้างคะ
ถัดไปจะเป็น Motor Expo นะครับ จะมีงานประกวดด้วยเป็น Popular Vote เสร็จแล้วก็จะเป็นงานหัวหิน
ค่ะ
นะครับหัวหิน Vintage Car Show
ค่ะสำหรับงาน Motor Expo นะคะ ที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้ก็คืออยู่ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 11 ธันวาคม 2566 นะคะณ Impact Challenger เมืองทองธานี คุณผู้ชมชอบรถโบราณคันไหนสามารถไปให้คะแนนโหวตรถคันที่คุณชอบได้ในงาน Motor Expo นะคะสำหรับวันนี้จูนและก็คุณหมอขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ
ครับ